กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์ที่ชาวบ้านอดผวากันไม่ได้ค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมีรถบรรทุกที่เกริ่นไปนะคะเขาลืมยกเสาเครนยกของลง ขับไปมันก็ไปฟาดกับสะพานลอยอย่างจังคุณผู้ชมคะแล้วมันน่าหวาดเสียวมากให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
ทั้ง 5 คนครับ
เสาเครน
ไม่ถูกเพลิงไหม้นะ
พ้นป่ะ
คาดว่าเสียชีวิตจากการ
นั่นไง
เพราะพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์พวกเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีพวกสารเคมี
ถึงบอกว่าเสาเครนพ้นป่ะ
มันโยกแบบนั้นเลยอ่ะคุณผู้ชมขอโทษเธอนะถ้าขออนุญาตจินตนาการต่อถ้าสมมติมันถล่มลงมานั่นคือมีรถมอเตอร์ไซค์เห็นไหมคะ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ย นี่ดีนะมันแค่โยกอ่ะแต่จะบอกว่าดีนะก็ไม่ใช่อ่ะมันก็น่าหวาดผวาจริงๆอ่ะนะคะคลิปเนี้ยเพจเฮียขับรถนำมาโพสต์ระบุว่าคุณผู้ชมบางคำบางช่วงบางตอนขออนุญาตเซ็นเซอร์ให้เลยนะเพราะมันเป็นคำที่ไม่สามารถอ่านออกอากาศได้จริงๆนะคะในโพสต์เนี่ยระบุว่าสักแต่ขับสั่วๆส่งๆไปใครจะโดนตุ๊ดๆนะคะ ตุ๊ดๆในที่นี้คืออ่านออกอากาศไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมใครจะโดนอะไรก็ช่างอันตรายสุดๆ เคราะห์ดีที่ว่าโครงสร้างของสะพานลอยมันเป็นคอนกรีตไม่ถล่มลงมาโดยสะพานลอยจุดนี้อยู่ตรงข้ามโรงเรียนชื่อดังย่านฝั่งธนนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง 4 ทุ่มกว่าวันเสาร์ที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาช่วงวันเด็ก คุณผู้ชมคะ ซึ่งทีมข่าวเรานะคะลงพื้นที่เราส่งคุณยาสราวุธลงไปสำรวจความเสียหายบนสะพานลอยไปดูยังพบว่าราวจับอลูมิเนียมเนี่ยมันหักงอ 10 เมตรและเสาไฟฟ้าโค้งงอค่ะก็ น้องก็พยายามไปทดสอบแบบนี้นะ ให้ประชาชนได้มั่นใจกันว่าจะเดินต่อไปได้ไหมยังไงเนี่ยเพราะว่าน้ำหนักน้องยาก็ไม่เบานะคะ ซึ่ง ก็ไปเจอว่าแผ่นเหล็กเนี่ยเขาเอามาปิดรอยเชื่อมไว้แต่มันไม่แข็งแรงอะน้องเกือบเสียหลักล้มอยู่นะคะมันมีช่วงรอยต่อแล้วทีนี้ก็ ถ้าเกิดคนแข้งขาไม่ดีเดินแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ทีเนี้ย ชาวบ้านบางคนเขาไม่รู้อะเขาก็ยังใช้สะพานลอยกันตามปกติหรือบางคนอาจจะขึ้นแล้วก็ไม่ทันได้สำรวจความเสียหายหรือบางคนไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นมันเกิดอะไรก็เลยยังใช้กันต่อนะคะ
แล้วเดินข้ามแบบเนี้ยกลัวไหมเนี่ยกลัวมันกระทบไหมกลัวมันถล่มอะไรแบบนี้ไหม
ก็กลัวเหมือนกันนะแต่นานๆมันจะมาสักทีหนึ่งเดิน <laughs> 2-3 เดือนเดินทีหนึ่ง
อืม เพราะเห็นว่าเนี่ยราวสะพานเอยตรงขอบสะพานก็มีร้าวมีหักเลย
อะไร <laughs> ก็เสี่ยงเหมือนกันนะแต่คือนานๆก็ข้ามสักทีหนึ่ง
อืมเพราะว่าเนี่ยเด็กนักเรียนเดินข้ามมันด้วยหลักๆเลย
จ้ะ ใช่ใช่ใช่
คือชาวบ้านบางคนหรือว่าหลายๆคนก็ไม่ได้เห็นคลิปนั้นนะคะทีนี้พอคุยกันน้องยาบอกว่าได้เปิดคลิปให้ดูบางคนตกใจเลยนะบอกโหไม่รู้จริงๆนะคะถามคนขับรถ ที่ก่อเหตุเนี่ยคือเขาก็เข้าพบตำรวจนะที่สน.บุปผารามเพื่อรับทราบข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายเบื้องต้นถูกเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน 4,000 บาทก็เดินทางกลับโดยคนขับปฏิเสธเลี่ยงที่จะไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ว่า วันเสาร์มันเกิดลืมใช่ไหมพี่หรือว่า
ยังไม่
ลืมเหรอครับหรือว่ามันค้างหรือมันติดข้องหรือปัญหาอะไรพี่วันเสาร์ นะครับพี่
น้องยาก็พยายามทำหน้าที่ของสื่อมวลชนนะคะเขาไม่ตอบอะไรขณะที่ตัวแทนบริษัทประกันของคนขับรถบรรทุกจอดเช็คหม้อน้ำ แล้วก็ขับออกจากไซต์งานก่อสร้างห่างจากจุดเกิดเหตุไม่เกิน50 เมตร แล้วลืมเอาตัวเครนลงค่ะ
ก็ตรวจสอบหม้อน้ำหรืออะไรเนี่ยแหละ
อุ้มจนมาแรงไหมวันนั้น
แล้วก็ ไม่แรง
เพราะว่าเพิ่งออกมา
ใช่เพิ่งออกมา
ก็น่าจะประมาณสัก40-60 ได้เนาะ
เนี่ยประมาณนี้40ไม่เกินหรอก
โทษสปีดมันยังไม่ขึ้น
พอออกมาไม่ถึงน่าจะ100 เมตรไม่ถึงไง
แล้วก็ชนตุ้มเลย
ขณะที่สำนักการโยธากรุงเทพมหานครพร้อมเจ้าหน้าที่วิศวกรตำรวจสน.บุปผารามเข้าตรวจสอบโครงสร้างและประชาสัมพันธ์ให้เด็กๆรวมถึงครูเพราะตรงนั้นอยู่ตรงข้ามโรงเรียนนะเนาะและประชาชนในพื้นที่นะคะตอนนี้คือสร้างความมั่นใจว่าโครงสร้างสะพานเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ
ความเสียหายก็จะมีพวกราวกันตกนะครับที่ว่าราวแขวนป้ายเนี่ยได้รับความเสียหายจากการกระแทกนะครับแล้วก็มีคอนกรีตกระเทาะนิดหน่อยซึ่งเป็นแค่ผิวเฉยๆครับส่วนในโครงสร้างที่รับแรงเนี่ยไม่รับผลกระทบอะไรนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ปกติ
ดูทางด้านคดีความค่ะตำรวจยืนยันว่าผลการตรวจร่างกายของคนขับเขาเนี่ยไม่พบแอลกอฮอล์นะคะแต่ ที่มันเกิดเหตุเนี่ยคือตีได้ว่าเป็นประมาทล้วนๆเลยคุณผู้ชมเบื้องต้นส่วนต่างค่าเสียหายบริษัทประกันรถบรรทุกฝ่ายผู้ก่อเหตุเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ
คนขับรถเนี่ยเขามีความประมาทแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนจะขับรถที่มันบรรทุกที่มันยกสูงขนาดนี้มันต้องเอาลงหรือว่า เราต้องรู้ได้ว่ามันจะลอดสะพานลอยคนข้ามได้หรือไม่ อันนี้เกิดจากความประมาทเขาเราก็ปรับขั้นเต็มปรับขั้นเต็มเบื้องต้นจะปรับ 4,000 บาทครับประมาณนั้น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ